ปีของภาพยนตร์แฟนฉัน
ครับ
เป็นไงบ้างครับละครเวทีเรื่องนี้
ตื่นเต้นมากแล้วก็สนุกสนุกมากๆนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าคือ ตอนแรกเราก็มีความกังวลนะ เพราะว่าภาพยนตร์แฟนฉันคือเป็น ถ้าเรียกว่าเป็นคลาสสิกนะครับเป็นที่รักของ คนดูหนังหลาย ๆ คนมาก ๆนะครับ แล้วเราก็มีความกังวลเราอยากทำนะ เพราะว่าเรื่องราวมันน่ารักนะครับ แต่ว่าเราก็มีความกังวลว่าเอ๊ะเราจะทำได้ ถูกใจคนที่ชอบหนังไหมนะครับ พอเราเริ่มที่จะทำเนี่ย เราก็เลยคิดวิธีนำเสนอให้มันแตกต่างออกไป ปรากฏว่าผลออกมามัน คือ มันเป็นเรื่องราวเดียวกับหนัง แต่ว่ามันก็มีชีวิตของมันเอง ในความเป็น musical ในความเป็นละครเวทีนะครับ ซึ่งเราก็ดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มมาก คือนั่งดูนี่คือแบบเต็มไปด้วยความสุขอ่ะมันเต็มไปด้วยความสนุก
ครับ
นะฮะแล้วก็เด็กๆน่ารักมาก
เพราะว่า cast นักแสดงในครั้งนี้ก็คือสดใสมากแล้วก็ เด็กๆนี่ก็คือมือใหม่มากๆจริงพี่
คือต้องบอกว่าเด็กๆ แต่ละคนเนี่ยเรา cast มานะครับ
ครับ
เราก็ทำการ casting นะครับ ทุกคนก็จะผ่านการ audition นะครับ ก็ลองดูว่าเด็กที่เคย มีประสบการณ์อาจจะเคยพากย์เสียงการ์ตูนร้องเพลงการ์ตูนภาษาไทยอะไรต่างๆนี้
ครับ
หรือว่าใครเคยใครแนะนำอะไรก็ส่งมานะครับ คือแล้วก็พอมาลองเราลองมาดูแล้วก็คัดกรองกันมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ แล้วเราก็ปรากฏว่าพอมาได้ครบเซตนี่เราแบบโอ้โหเราดีใจมากครับเพราะเด็กๆน่ารักมาก แล้วก็ที่สำคัญคือเก่งมากๆ
ยากไหมคะกว่า
ตัดสินใจ
จะได้มา
ก็คัดกันอยู่พอสมควรนะครับคัดอยู่พอสมควร แต่ว่าจริง ๆ ก็มองมองน้องไข่ตุ๋นเอาไว้จาก Golden Song นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าน้อง acting ได้ไหมรู้ว่าร้องเพลงได้แน่ๆร้องเพราะมากๆนะครับ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่า acting จะเป็นยังไง ก็เลยลองมาดูปรากฏว่าเฮ้ย acting ก็ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอ้โหแบบ ลงตัวลงตัวมากๆ
ยิ่งรีวิวที่ผ่านมาทุกเพศทุกวัยโห ชื่นชอบหมดเลยพี่บอย
ต้องบอกว่า มันสนุกอ่ะมันสนุกมัน
ครับ
คือมันผมว่ามันสนุกแล้วมันมีความสุข แล้วก็ไม่ต้องคิดมากแค่ ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับเด็ก ๆ แล้วก็ความน่ารักของเด็ก ๆ แล้วมันเป็นความสนุกที่มีหัวใจ
ครับ จริงๆคนทำ production ครั้งนี้ก็ดูแบบได้พลังงานสดใสใช่ไหมพี่บอย
โอ้ยได้พลังงานใหม่ ๆ เยอะแยะมากมายจากเด็ก
ครับ
ๆ นะครับ ได้ความสดใสนะครับ แล้วก็ ดูแล้วชื่นใจต้องบอกว่าดูแล้วชื่นใจ สมกับเป็นละครเวทีส่งท้ายปี
โอ้สุดท้ายปียังมีความสุขพี่บอยถามบอกแฟนๆหน่อยว่าแฟนฉันเดอะมิวสิคัลตื่นตาตื่นใจมากกว่าที่ทุกคน
เติมรอยยิ้มเติมความสุข
คือ เดี๋ยวคอยดู reaction ของผู้คนตอนเดินออกมาแล้วกันว่าสีหน้าเขาจะเป็นยังไงนะครับ
อ่า ครับ
แต่ว่าบอกได้เลยว่า รอบ preview ต่างๆ หรือ test audience ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคน happy มาก ทุกคนมีความสุขกันมากครับ แล้วก็ ทีมงานทุกคนเห็น รู้สึก เห็นสีหน้าของทุกคนแล้วก็รู้สึกได้ว่าทุกคน happy เราก็ happy
บอยเชิญชวนทุกคนมา
อย่าลืมนะครับ แฟนฉัน The Musical นะครับ เริ่มแสดงวันนี้จนถึง 26 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับ ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับ รีบมานะครับ รีบมาครับ
ขอบคุณครับพี่บอย